รู้จักรายการนี้มาหลายวันละบางคน แล้วก็หลายเดือนละบางคน แล้วก็หลายปีแล้วด้วยบางคน ถามตัวเองว่าตัวเองได้อะไรจากรายการนี้ รายการนี้ช่องทางชี้ช่องทางรวย เป็นไปได้ไหม ชี้ช่องทางรวย แล้วก็ผู้พูดคือตัวผมนี่แหละ แนะนำมันคือเรื่องจริงหรือเปล่า มันคือสิ่งที่พิสูจน์ได้จริงหรือเปล่า ฟังแล้วเป็นเหตุเป็นผลไหม เหมือนที่ผมบอกเอาเงินไทยไปแลกเป็นสกุลเงินต่างประเทศ สมมุติเราแลกเงินอังกฤษแล้วกันเงินแพลวเราใช้เงิน40 บาท ไปแลกมาได้1 เหรียญ1แพลว <coughs> เราแลกมาได้1,000 เหรียญ1,000 แพลวสมมุติ เราก็เก็บติดตัว เราไปแลกคืนกำไรบาทหนึ่งเราก็ได้1,000 บาท แล้วผมก็บอกด้วยว่าเราก็สามารถที่จะแลกสกุลเงินอื่นก็ได้ที่ถูกกว่า เช่นสมมุติเงินนิวซีแลนด์20 บาท เงินจำนวนเท่าเดิม ปกติ40 บาทเท่ากับ1แพลวตอนนี้20 บาทเท่ากับ1เหรียญเราก็จะได้ 2,000 เหรียญ 2,000 เหรียญนิวซีแลนด์ในจำนวนเงินเท่าเดิมที่เรามีต้นทุน เวลาทำกำไรบาทหนึ่งเราก็ได้ 2,000 บาทเป็นเหตุเป็นผลนะ แล้วก็ปีหนึ่งทำ10 ครั้ง ก็ได้สัก5 บาท 10 บาท ถ้าได้10 บาทเราก็ได้ 20,000 บาทเป็นเหตุเป็นผลนะ เงินต้นทุนเรา1,000 2,000 เหรียญคูณ20 บาท มันก็แค่เท่าไหร่ฮะ20 บาท20คูณ 2,000
20คูณ
ก็ 40,000 บาทเอง
ใช่
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลงทุนใช่ไหม
20คูณ2,000
20คูณ 2,000 20คูณ 2,000 เหรียญ
40,000
40,000 บาทเอง ฉะนั้น 40,000 บาทลงทุนเท่ากัน ถ้า 40,000 บาทไปแลกเป็นเงินอังกฤษได้มา1,000 แพลวเวลาทำกำไรบาทหนึ่งก็ได้1,000 บาท แลกกลับคืนมาเนาะแต่ถ้าไปแลกเงินที่ค่าแลกเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนที่ลดลงเหลือ20 บาทก็กลายเป็น 2,000 เหรียญโดยต้นทุนคือ 40,000 บาทเท่าเดิมกำไรบาทหนึ่งก็ได้ 2,000 บาท10 บาทต่อ1ปี10 ครั้งก็ได้ 20,000 บาทลงทุน 40,000 ได้ 20,000 หรือว่ากำไร10 บาทก็ได้ก็ลงทุน 40,000 ได้ 10,000 อันนี้เป็นเหตุเป็นผลดีกว่าเอาเงินไปตั้งทิ้งไว้เนาะมีคนบอกว่าทักไลน์ไปหลายวันแล้วค่ะแต่หมอยังไม่อ่าน ไลน์ ID ของผมโพเพทัส2021ติดต่อแล้วก็เขียนซ้ำมาเพราะว่าไม่มีคนเขียนเยอะมันจะลงไปแล้วมันจะไม่เห็นนะครับ หมอชบาเป็นหมอดูคนหนึ่ง ก็เรียนวิชาดูดวงกับผมเป็นวิชาพลังจิต ถอดจิตได้สามารถดูดวงได้ก็ไลน์ดีโพเพทัส888นูนลินบอกว่าสวัสดีครับพ่อแกน้องคลิป ฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยทุกๆวัน ผมแนะนำเรื่องของการถือเงินสดแล้วก็ให้คุณผู้ชม เห็นว่าเงินของตัวเองในกระเป๋ามีคุณค่า ไม่ใช่น้อยนิดเลย 40,000 บาท ทำมันซ้ำไปเรื่อยๆ5 ครั้ง10 ครั้งใน1 ปี แต่ถ้าคุณผู้ชมเรียนกับผม คุณผู้ชมจะเห็นเงินมากกว่า 10,000 หรือ 20,000 บาท เมื่อกี้ผมบอกว่า 2,000 เหรียญ ก็คือ 2,000 บาท10 ครั้งก็ 20,000 บาท นี่คือ10 บาทนะ ถ้าคุณผู้ชมทำได้ถึง10 บาท คือ10 ครั้งอ่ะ10 บาทเนาะ พี่มาชีบอกได้รับหนังสือแล้วค่ะ
โอ้ย
ว้าวขอบคุณ คุณมรดาคืออะไรวะ และที่สำคัญ ลายเซ็นส่งพลังจากคุณแกนค่ะว้าวสุดยอดดีใจด้วยครับพี่ ก็มีคนชื่นชอบรายการผม แล้วก็บางคนก็ไปทำตามเนาะ ชอบเรื่องการแลกเปลี่ยนเงินตราที่ผมแนะนำหรือฝากเงินต่างประเทศ ก็ได้รับ คอนเซ็ปต์ได้รับวิธีการว่าเอ๊ะทำยังไงแบบไหน1 2 3 4เหมือนที่ผมเล่าให้ฟัง ผมแนะนำให้เห็นภาพว่า ถ้าเรามีเงิน แล้วไปแลก เรามี 40,000 บาท 40,000 เนี่ยแบงค์พัน แบงค์พันก็คือกี่ใบ40 ใบ ใช่ไหม
อืม
เพราะว่า4 ใบก็ 4,000 เอง40 ใบอ่ะ 40,000 บาท40 ใบ40 ใบนะ แต่คุณผู้ชมเนี่ยถ้าเอา 40,000 หาร 40 เหลือกี่ใบ
40,000หาร40 20
40,000 หาร 40 เท่าไหร่กี่เหรียญ
40 1,000
1,000 เหรียญใช่ไหมเอาแบงค์50หารถ้าเป็นแบงค์อังกฤษ เอา50หาร 4,000 หาร 1,000 1,000 หาร50
20
เหลือ20 ใบ เหลือ20 ใบ เห็นไหมเมื่อกี้40 ใบใช่ไหม
ค่ะ
เหลือ20 ใบ แล้วก็เงินมันก็แข็งค่าขึ้นได้กำไรมากขึ้น เขาบอกบางคนบอกจังหวัดไม่มีที่แลกก็ไปแลกจังหวัดใกล้เคียงก็ได้ ลูกโคชนะบอกสวัสดีครับพ่อแกน้องคลิป เนาะให้เห็นภาพ แต่ถ้าสมมุติเราแลกเป็นเงินซิงอะ เงินซิงมัน20สมมุติ23 บาทเรามี 40,000 เหรียญหารที่23 บาทเอา 40,000 หาร23หาร25พูดผิด เอา 40,000 หาร25
1,600
1,600 เหรียญใช่ไหม แล้วเราเป็นแลกเป็นแบงค์พัน กับแบงค์ร้อยแล้วกัน เราก็ได้เท่าไหร่อ่ะ6 ใบ แบงค์พัน1ใบแบงค์ร้อย6ใบ ก็ 1,600 เหรียญ เวลาทำกำไรบาทหนึ่ง ก็ได้ 1,600 บาท 40,000 บาทนะได้ 1,600 บาท10 ครั้งก็ได้ 16,000 บาทใน1 ปีแต่ถ้าคุณผู้ชมเรียนกับผม มันคำนวณง่ายๆเนาะมันได้มากกว่าตรงนี้อีกหลายเท่า คุณผู้ชมได้มากกว่าเงินต้นทุน 40,000 มันจะได้มากกว่า น่าจะได้นะก็คือไม่น่าจะได้มันต้องได้อะก็คือได้ 50,000 80,000 บาท ต่อปี แค่เงินลงทุน 40,000 บาท และที่สำคัญที่ผมบอก ผลดีของมันเนี่ยหนึ่งก็คือตัวเงินที่เราไปแลกเป็นสกุลเงินต่างประเทศมันทำให้เงินมัน แข็งตัวขึ้นเพื่อทำกำไรแล้วเราก็จับแบงก์โน้ตจำนวนแบงก์ที่ลดลง แต่มีมูลค่า ดูเหมือนมีมูลค่าเท่ากันนะ 40,000 สมมุติแลกเป็นเงินสิงคโปร์25 บาทต่อ1เหรียญ มันก็คือ 1,600 เหรียญเท่ากับ 40,000 บาท มันดูเหมือนเท่ากันใช่ไหม แต่ระยะเวลาผ่านไป7 วัน 10 วันเอาเงินที่แลกมาได้จากเงินสิงคโปร์แลกกลับมาเป็นเงินไทย กำไรบาทหนึ่ง30 สตางค์คิดไปบาทหนึ่งแล้วกันมันกำไรตั้ง 1,600 บาท แสดงว่ามัน ไม่ได้มีมูลค่าเท่ากันจริงๆบางคนบอกอ้าวแล้วไม่คิดตอนขาดทุนไม่มีใครคนไหนเขาเอาเงินไปแลกตอนขาดทุน โลกใบนี้ไม่มีใครเอาเงินไปแลกให้ตัวเองขาดทุน มันไม่ได้วิถีของการขายรถ ถ้าคุณซื้อรถมาออกจากศูนย์ปุ๊บคุณขาดทุน อันนั้นเป็นเรื่องของรถที่มันเสื่อมราคาด้วยตัวมันแล้วเขาก็ราคา ไม่เท่ากับการซื้อยกเว้นเป็นรถซุปเปอร์คาร์ แต่นี่มันคือเงินที่มันมีการสวิงขึ้นลงแต่เราซื้อเท่าไหร่ เราขายมากกว่าเราก็กำไรทันทีแต่ถ้าคุณผู้ชมเรียนกับผม มันกำไรมากกว่านี้ มากๆเหมือนที่ผมบอกลงทุน 40,000 คุณผู้ชมจะได้กำไรมากกว่า 50,000 ถึง 80,000 บาท ผมว่าหรูนะ ลงทุน 40,000 ถ้าได้กำไร 50,000 กลายเป็น 90,000 นะ คุณผู้ชมมีเงินเหยียบแสนทันที ถ้าสนใจก็รีบเรียน ผมพูดในรายการผมเนี่ยผมว่า มันมองเห็นความจริง มันมองเห็นความจริงนะมันมองเห็นสิ่งที่จับต้องได้ เพราะอะไรเพราะตัวเลขในการซื้อขายมันจับต้องได้ไง เงินสิงคโปร์25วันนี้ซื้อ อีก7วัน10วันมันขึ้นไป30สตางค์50สตางค์คิดไป30สตางค์ก็ได้ที่ผมเคยสอน เราทำกำไร30สตางค์ 0.30 คูณ 1,600 0.30 คูณ 1,600